สวัสดีพี่น้องครับ ท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านครับผม ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ ก็นับว่าหลายวันครับผม หลายอาทิตย์หลายสัปดาห์แล้วครับที่ ไม่มีโอกาสครับผม ได้มา ทำคลิปนะครับกับ นางเอกช่องของเราครับผม สาวตั๋นครับ <laughs> สาวตั๋นเต่าเทอร์โบครับนี่ วันนี้เรามีนัดกันครับผม จะไป เอาหินกันครับวันนี้ครับผมมีงานนะครับ มีงานนะครับ สาวตั๋นโทรไปบอกนะครับว่า อาจจะมีเซอร์ไพรส์ครับวันนี้อาจจะมี สาวมานั่งรถด้วยอีกคนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครครับผม อุบไว้ก่อนครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะเป็นใครนะครับ จะมีมาไหมวันนี้ครับ ตอนนี้อยู่ในบ้านครับ สาวตั๋นยังไม่ออกมาเลย เปิดประตูแย้มออกมาแล้วครับ ตกหลายวันครับ ก็ช่วงนี้ก็งานก็ทำทำหยุดหยุดครับ ทำทำหยุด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 ทำทำครับ บางวันก็มีบางวันก็ไม่มี เป็นจังไดน้อ ตื่นไปน้อ
ตรงคักตรงแน่เนาะเวลา
<laughs> เป๊ะเล่นวะ เป๊ะเลย เวลา นี่เป็นบ้านครับ บ้านพักนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะ เป็นที่พัก ตรงนู้นก็เป็นที่ขายของครับ อยู่ร้านขายอย่างสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ยัง
สวัสดีค่ะ ไปเช็คน้ำมันเครื่องก่อน
ฮะ
เช็คน้ำมันเครื่องก่อน
มันเครื่องใส่
ถังรถ
เปลี่ยนท่านเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่
บ่ต้องเช็คเสมอ
อืม ต้องเช็คน้ำมันเครื่องเอา เดี๋ยวพาไปดูกิจวัตร กิจวัตรประจำวันครับของสาวตั๋นว่าทำอะไรบ้าง อ้าวนี่ครับดึงดึงครับ ดึง อันนี้เขาเรียกว่าดึงไม้วัดน้ำมันครับ คนขับรถต้อง ต้องทำทุกคนครับผม ก่อนจะทำงานนะครับรถถ้ารถที่มีอายุหน่อยครับก็ต้องดึงนะครับรถใหม่ก็ก็ดูครับผมแต่ว่ารถใหม่จะไม่ค่อยดูเท่าไหร่ แต่รถเก่านี่ต้องอายุการใช้งาน สี่ห้า ปีขึ้นไปครับ
ปกติ
ก็ต้องดูครับผม หนึ่งดูน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องแล้วก็ต้องดูน้ำด้วย ใส่น้ำมันเบิ้งใส่สารนี่วะ นี่ว่าฝาหม้อน้ำมัน นี่ครับฝาหม้อน้ำฮีโน่ตรงนี้เติมตรงนี้ครับ
นี่อ่า
อ่าแล้วอะไรอีกลมยางดูไหมลมยางเคาะบ่เอามาเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งดูเฮ็ดให้ เอฟ ซี ดูหน่อย เอฟ ซี บางคนไม่รู้จักครับการเช็ครถสิบล้อครับรถพ่วงนะรถใหญ่ครับเอายังไงมาเคาะยางเอาตามไปเบิ้งพี่น้องตามไปเบิ้ง
เดี๋ยวถามฟังคือน้ำเคาะฟังเอา
เคาะเรามันเป็นจังไดเคาะเราฟังจังไดฟังจังได
ฟังเอา ถ้ามันเป็นเสียงก้องๆกับปกติ
เอาเบิ้งเบิ้งดูอธิบาย
ถ้าเป็นเสียงก้องๆกับปกติ
ถ้าเสียงสิ
เสียงปกติปกติเขาใส่อันค้อนเขาบ่ได้ใส่อันนี้เดะ
เออ
อันนี้อันนี้
ให้ฟังเสียงเป็นแบบใด
คือถ้ามันไอ้มันบ่มียางมันสิมันสิบ่มีเสียงอัน
เออ
อันสะท้อนออกมาแหม
เด้ขันลมบ่มี
บ่บ่ลมบ่มีบ่มียาง
ลมบ่หลาย
แม่น
อันนี้อันนี้มันซ้ำกันบ่เนี่ยยางนี่กับยางนี่ซ้ำกันบ่ว่าหั่น
ส่ำกัน
ซ้ำกัน
เนี่ย อันนี้ อันนี้ลมหลายสิเป็นจั่งซี้
เด้
สิเป็นจั่งซี้เลย
ขันเสียงแบบนี้ลมหลาย
เห็นบ่มันสิอั่นเสียงดังกว่า
เออ
อันนี้ก็สิอ่อนกว่าหน่อยหนึ่ง
เออ
เห็นบ่เสียงต่างกันบ่นี่ต่างบ่
ไม่รู้ว่าพี่น้องมองเห็นหรือเปล่าครับนี่
ต่างกันบ่เห็นบ่ได้ยินบ่
ได้ยิน
เออเห็นบ่อันนี้คือยางปกติ
เอออันนี้อันนี้แกนกว่าหมู่ว่ะ
ถ้าแก่นมันสิมันมันสิแบบเห็นไหมได้ยินบ่
อันนี้แข็งกว่า เออ เออโอ้ขนาดผมก็ขับรถมานานผมก็ <laughs> อาชีพเดียวกันแต่ว่าผมไม่เคยเคาะยางครับ <laughs> ผมไม่เคยเคาะยางเพราะว่าผมเป็นหกล้อนะครับ
เพราะว่าถ้า
แต่ว่าของของสาวตันนี่เป็นรถพ่วงนะครับต้อง
เคาะ
ต้องเคาะยางดูครับต้องเช็คแบบนี้ครับเพราะว่ามันหลายล้อครับ
อืม
ไอ้รถหกล้อเรามันไม่หลายล้อ <laughs> ล้อมันหน่อย
แม่นบ่อันนี้เคาะยี่สิบสองล้อก็ปกติอันตรายก็บ่เคาะ
ฮะ
เคาะล้อ
สี่บ่
แค่ปกติทุกล้อ
เฮาเคาะซุมื้อนี่เฮาฮู้เลยบ่ว่าอันใดเป็นตาเติมอีกอันใดบ่เป็นตาเติมอีก
ถ้า ถ้ามันบ่มีลมมันสิเป็น มันสิเป็นอีกเสียงหนึ่งแหม
มันสิบุบบุบบุบบ่
อ่าแม่นแม่นมัน
มันสิบุบบุบบุบแล้ววันนี้ต้องไปต้องไปเติมบ่อันนั้นล้อนั้น
ต้องไปเติมถ้าถ้าลมเบิดเลยก็อาจจะยางรั่ว
เออ
ถ้ายางรั่วก็ต้องไปปะก่อนจั่งซี้นะ
ถ้ามันซึมซื่อๆเฮาก็ไปเติมเอาบ่
แม่นแต่ว่าถ้าถ้าลมเบิดเลยเนี่ยส่วนหลายสิรั่ว
อืม
อ่าปกติอยู่
ที่นี่เขาใช้ยางแบบให้หมดเลยนะครับ
บ่แม่นที่นี่หรอกบ้านหลังนี้ล่ะ <laughs>
ใช้ให้คุ้มค่าครับผม เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับซื้อมานี่ต้องใช้หมดเลย <laughs> เออ
บ่นั่นแหละ <laughs> ก็เปลี่ยนอยู่นั่นล่ะ
เอาปานนั้นนะพี่น้อง มันต้อง save เนาะ
เห็นรถเราก็เปลี่ยนอยู่นั่นล่ะเห็นว่าก็ได้
<laughs> เอาใส่มันเบิดจังค่อยเปลี่ยน
เดี๋ยวอุ่นเครื่องจักหน่อย
เอาทีนี้ก็ขั้นตอนเช็คลมยางแล้วก็ปุ๊บก็น้ำเบิ้งแล้ววะน้ำเบิ้งแล้ววะน้ำมัน
น้ำมันจะเติม
เออน้ำน้ำเพิ่งเติมไปไม่เป็นไร
น้ำมันจะเติม
ทีนี้ก็อุ่นเครื่อง นี่ครับอุ่นเครื่องเอาลมครับ ลมหัววะขั้นเนี่ย
แต่ก็
ฮะ
ฮะ
เราถ้าเราจอดไว้นานๆมันมันรั่วไหมลมเนี่ย
ก็ถ้าบ่มีหม้องออกมันก็บ่ออก
บ่ขั้นนี้ไหม
ฮะ
ขั้นนี้มันหัวบ่
บ่
อ๋อ
บ่ค่อยมีแต่ลมอ่อนลมซื่อ
มื้อนี้คือน่ารักเป็นพิเศษใช่ปะมื้อนี้คือน่ารักคักแท้
ฮะ
<laughs>
เออมันโดนเนาะ
บ่เห็นกันโดนโว้ยบ่เห็นกันโดนมื้อนี้กลับมามื้อนี้คือผู้งามขึ้นคักแท้ล่ะพี่น้องเอ้อ
เฮ้ยก็ละ
อุ่นเครื่องโดนปานใดเนี่ย
ฮะ
อุ่นเครื่องโดนปานใด
อันนี้ก่อน
อุ่นเครื่องนานนานปานใดโดนปานใด
บ่โดนบ่โดนสองสามนาทีหรือสั่นก็ค่อยๆขึ้นก็ได้
เออ
เรื่อยๆก็ได้
ไป
ไป
ไปทีนี้ครับ เราไปอะไรวันนี้บอก
ฮะ
เอฟ ซี หน่อยไปอะไรวันนี้
ไปเอาหิน
หินอะไรครับ
หินอ่าสามสี่สากล
สามซีสากลครับผมสามซีก็คือหินเอาไป
ก่อสร้าง
ก่อสร้างนะครับสำหรับผสมปูนนะครับสามซีก็คือเป็นหินที่ใช้ผสมปูนนะครับ ส่วนสากลนั่นคือชื่อของโรงโม่นะครับ ไม่ใช่ว่า
บ่แม่นหินสากล
ว่าเป็นหินสากลที่ทั่วโลกใส่นี่ครับ <laughs> เป็นสากลแบบนั้น สากลนี่เป็นชื่อของโรงโม่นะครับโรงหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดหนองบัวลำพูของเรานะครับ ผมชื่อโรงโม่สากลนะครับ เราจะไปเอาหินที่นั่นนะครับ ผมวันนี้ครับ ไปไปดูกันครับเจ้าครับวันนี้บะคือเปิดประตูง่ายแต่มื้อนี้ไหมสมือคือเปิดยากมื้อนี้คือเปิดง่ายแต่วะ
ที่มาผู้ใดหักรถให้เบิ่งหน้ารถว่าซั่นได้ตายแล้วรถหน้ารถไป
รถเราเอาจอดไว้ที่นี่ครับ
จอดบูด
ฝากไว้กับน้องกี้อยู่นี่แหละน้องกี้อยู่นี่วะ
สอบอยู่
ในหันวะ
สอบอยู่ตอนนี้
สอบอยู่ในหัน
โอเคคือ
สาวกี้ครับ
คนดูแลเพจนะคะ
สาวกี้ก็สวย สวยเหมือนกันครับผม
คนดูแลเพจให้
เป็นผู้เบิ่งเพจให้พี่ครับ ตอนนี้ได้หลายไปได้แล้ว ผู้ติดตาม
บ่สามสองสามพันนี่บ่
โอ้โห ขึ้นเร็วมากครับ อ้าว ขึ้นเร็วมากครับผม
แต่ว่า inbox ตอบบ่ไหว
อ่า inbox ก็
ตอบไม่ไหวก็บางทีก็ลองดู
ก็คือ inbox นี่
มาหลาย
บางทีมันเยอะเกินนะครับผม มันเยอะเกิน เยอะเกินก็ขออนุญาตไม่ไม่ตอบนะครับ หรือว่ากดหัวใจหรือว่ากดอะไรให้นะครับผมก็แล้วกันนะครับ
ถ้าตอบสามชั่วโมงเป็นยังตอบ
เอ่อถ้าตอบเนี่ยไม่ไม่หมดกันนะครับ ก็ติดตามทางคลิปนะครับผม ติดตามเป็นคลิปเป็นอะไรไปนะครับ
แต่ว่าถ้ากี้บางกี้ก็
บ่ว่าแต่บ่ว่าแต่สาวตันครับ ผมกับบางเทียผมก็คัน inbox ไม่หลายนะครับ คอมเมนต์เอ่อแบบว่า ไม่ใช่คอมเมนต์นะ เป็น เป็นอิหยังก่อเอิ้นหยังก่อ
inbox ข้างหลัง Messenger
Messenger เออ Messenger มาถามนะครับ อันนั้นอันนี้ ถามผมก็จะดูอยู่นะครับ ดูทุกทุกอันแหละ แต่ว่า ดูแต่ว่าผมจะตอบเฉพาะไอ้ที่เป็นการเป็นงานนะครับ แต่ว่าถ้ามาพูดเล่นกันอะไร อย่างนี้นะครับ มันถ้าถ้าไม่เยอะเกิน ผมก็จะตอบอยู่นะครับ ถ้าไม่เยอะเกิน แต่ถ้าวันไหนที่ แต่ว่าของผมมันมาหลายปานใดหรอกครับ ส่วนมากผมก็ตอบได้อยู่ <laughs> แต่ว่าของน้องเขานี่ครับ
พยายามถ้าว่างก็พยายามสิตอบ
อ่า ของน้องตันนี่ครับเยอะครับ <laughs> มันเยอะ
ถ้าถ้าตอบ
ถามส่วนมากก็จะมาจะมาจีบแหละไป
บ่รู้แล้ว <laughs> ถ้าตอบคนคนละหนึ่งนาทีสิใช้ประมาณ
ส่วนมากส่วนมากมา มากก็สิมาจีบมาอีหยังจั่งซี้นะพี่น้องมันก็
เวลาบางคนก็ถามซื่อๆถาม
บางคนก็ถามซื่อๆก็โอเคก็พยายามตอบอยู่ครับ
อ่า
พยายามตอบอยู่ ก็พยายามตอบนะครับ ให้
ให้ครบ
ให้ครบอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากัน
บ่ต้องน้อยใจถ้าบ่ตอบบ่ตอบทุกคน <laughs>
บ่ต้องน้อยใจบ่ต้องน้อยใจ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงสาวตันเลยเสีย เอานี่จัดให้ครับวันนี้ครับ
ไม่นะ
ได้ยินแน่นอน <laughs> ว่าเรามีไมค์ยาวครับ
<laughs>
<laughs> มีไมค์ยื่นยาวออกมาครับเนี่ย
ว่าไหม
<laughs> มีผู้สาวอยากมานั่งนำมาสั่นมื้อนี้จักแม่นสาวใดถ้าเบิ่งเอาพี่น้อง
มาแถบบ่บุนี่
สิมาบ่บุให้มันตัว
เอามากับมา ไม่อยาก
มีผู้สาวมานั่งไม่ไม่ใช่เจ๊ปูนะครับ เจ๊ปูไป ที่แรกผมว่าจะชวนมาครับวันนี้แต่ว่าเจ๊ปูไป ไปเที่ยวเชียงคานครับ ไปสกายวอล์กเชียงคานครับ ที่ผมไปนะเห็นเราเลยอยากไปครับ เจ๊ปูครับไปกับเสียกี้ คนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายเจ๊ปูนี่แหละขับรถไถครับขับรถไถเก่งมากนะครับ ขับรถไถครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้พี่น้องชมกัน แต่ว่า เมื่อถ่ายไปครั้งที่แล้วนะครับ ก็มีคนเข้าไปติดตามกันเยอะอยู่ครับผมสำหรับ เจ๊ปูครับ สาวปูขับรถไถครับ แต่ว่ายังมาท่านสั่งเพจมีแต่ เฟซบุ๊ก ซื่อๆ ดูน้องตันใส่เกียร์ครับ เข้าเกียร์อะไร
ตรงนี้ท่าพิเศษ
ฮะ
<laughs> มีคนอยากเบิ่งท่าใส่เกียร์
ใส่เกียร์ด้วย
จัดให้จัดให้ จัดไป เอ้ย
เกียร์อะไรเนี่ย
นะอะ
นี่เกียร์อะไร
ขี่เก็บเกียร์เจ็ด
เกียร์เจ็ด
จ้ะ เกียร์เจ็ด เดี๋ยวลอง
ปล่อยไปเยอะคลิปแล้ว
ฮะ
ปล่อยไปเยอะคลิปแล้ว
คลิปเดียวหันตัวถ่ายมือเดียวเนาะ
ฮะ
<laughs> ถ่ายมือเดียวหันเนาะ
อืมอืม มือได้ว่างๆก็ ถ่ายตัว
มีคนถ่ายให้
ถ่ายเฮ็ด ขอรอแค่แลเฮ็ด ไปนำมันแหล้วถ่ายเองก็ได้ว่างไว้
วะ
ก็ย่างไปแล้วก็มาตัดใส่กัน มุมนั้นมุมนี้
ขี่นั่งสอบ
โอ้ผมนึกว่า ตันจะทำคลิปไม่เป็นครับทำเป็นกว่าผมอีก
เอ้าก็นั่งเรียนใน YouTube นี่
ป้าดเฮ็ด
ฮะ
ใส่โปรแกรมยังตัดน่ะ ของไอ้ ไอโฟน เล่นบ่
ในคอมในคอมใช้คอมตัด
ตัดในคอมได้บ่
แม่น
โอ
นั่งเรียน้ใน YouTube มัน หลายชั่วโมงอยู่เด้อ
เฮ็ด เออ อันนี้แวะมาหยังเนี่ย
มาเบิ่งว่าเอาหยังยังลงได้
โอ
แต่ถ้าลงได้ก็สิลง
้ เฮามาลงนี่บ่
ฮะ
เฮามาลงนี่ติ
บางเที่ยเดี๋ยวเบิ่งก่อนมื้อนี้มัน เต็มไป ถ้าเต็มก็สิใส่ค้างไว้ลง
อืม
สามสี่หลาย ได้อยู่ โจเทเป็น
รถพ่วงวนได้บ่
คิดว่าได้ มันจะออกได้ออก สามแปด
ทำคลิปเก่งครับทำเป็นด้วยนะ
ไป ลงไป
ใส่คอมครับตัดเลย แต่ว่าผมใช้โปรแกรมในโทรศัพท์นะครับตัดเลยนะครับก็เลย ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมตัดนี่ผมตัดเฉพาะ เอาเฉพาะส่วนที่มัน มันมันแบบว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับผมจะตัดออกนะครับเอาส่วนส่วนที่มัน ส่วนที่มัน ดูดีครับลงไปนะครับ ส่วนที่มันไม่สำคัญก็พยายามตัดทิ้งนะครับตัดออก บางคลิป มันตัดยากหลายผมก็ป้อมใส่นำกันนั่นแหละ
<laughs> แต่สิตัดตก
<laughs> มันก็เลยยาวครับ มันก็เลยเป็นคลิปที่ยาวๆครับ ดูว่าบางคนก็ทนดูหน่อยครับ <laughs> ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ อยู่เคียงข้างกันมาแบบนานๆครับผม อยู่กันมาตั้งแต่ยุคเริ่มๆนะครับ จนทุกวันนี้ครับ ที่ดูติดตามมาโดยตลอดครับ สไตล์การทำคลิปของผมก็จะ เป็นแบบนี้แหละครับ บ่ได้ บ่ได้ใส่เอฟเฟกต์อิหยังหลายครับผมบ่ได้ใส่อิหยังหลาย เพราะว่ามันบ่มี <laughs> มันจะหาจั่งใดบุนี่ เพิ่นหาจั่งใดบุ แล้วก็เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปแบบถ้าไปตัดต่อหลายๆจั่งซั้น ใส่เอฟเฟกต์หลายๆ ใส่อิหยังมี
ใช้เวลาหลาย
มีติแนวติแนวอิหยังหลายๆนั่นมี
ใช้เวลาหลาย
ตลกมีอิหยังไอ้หัวเราะเสียงหัวเราะเสียงเอฟเฟกต์ใส่อิหยังหลายๆนั่นแบบนั้นมันใช้เวลาโดน
ใช้เวลาโดนแม่น
โดนพร้อมใช้ คือแบบนั้นนี่จะต้องเฮ็ดแบบ เฮ็ดคลิป อาทิตย์ละ อาทิตย์ละประมาณสองถึงสามคลิปแค่นั้นครับ แต่ว่าของเรานี่
ไปเราลงเลย
ทำทุกวันครับ วันละสองคลิปถึงสามคลิป <laughs> เราจะไปตัดแบบแบบนั้นนี่โอ้
บ่ได้หรอก <laughs>
ปวดหัวเลย ลงบ่ทันครับ ลงบ่ทันครับ เราถ่ายมามื้อหนึ่งเราต้องลงพยายามลงให้ ให้เกือบเบิดน่ะ ครับ
ถ่ายมื้อเดียวแล้วเราก็เอามาหัดตัด
อืม เอา เจอกันที่นู่นเลยครับผม เจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวคลิปนี้พอก่อน เดี๋ยวมันยาวเกินครับ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดเลยเนี่ย ลงเลย <laughs>
<laughs>
อ่านการตัด ลงเลยครับ เอาลงเลยกันนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ